เขาก็ตีปลาหน้าใสแล้ว บอกว่าปปช อย่าวินิจฉัยให้ยิ่งลักษณ์ โกงโครงการรับจำนำข้าวนะไม่นั้นบ้านเมืองจะลุกเป็นไฟว่าอย่างนั้นอ้าว พี่น้อง นี่สิ่งที่สอรสกระทำการแบบนี้เมื่อวานซืน บอกศาลรัฐธรรมนูญ ว่าตุลาการบางคนไม่เป็นที่ยอมรับ ศาลรัฐธรรมนูญยังไม่ได้ทำอะไรยังไม่ได้วินิจฉัยเพียงแต่รับเรื่องไว้เฉยๆแล้วคุณก็ขอขยายระยะเวลาในการยื่นข้อแก้ข้อกล่าวหา ศาลก็ให้ ยังไม่ได้เริ่มในการพิจารณาพี่น้องครับมันก็บอกไว้เลย ว่าหนึ่งศาลไม่มีอำนาจสองเมื่อถึงแม้ว่าถ้าจะมีอำนาจศาลอย่าวินิจฉัยเกินเลยจาก อำนาจหน้าที่ของตัวเองคือการที่จะมีคำวินิจฉัยว่ารัฐบาลยุคยุทธของนายยิ่งนางยิ่งลักษณ์เนี่ยหมดสภาพการเป็นรัฐมนตรี มันบอกว่าไม่มีอำนาจ พี่น้อง เราเริ่มต้นเพียงว่า ถ้าเกิดกรณี ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ว่าคำสั่งโยกย้ายนั้นไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ ตามที่ศาลปกครองสูงสุดได้วินิจฉัยไว้แล้ว นั่นก็แปลว่าการสิ้นสุดความเป็นรัฐมนตรีก็สิ้นสุดลง มาตราหนึ่งร้อยแปดสิบสองวงเล็บเจ็ด แล้วมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบบอกว่าเมื่อนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดก็สิ้นสุดทั้งคณะพี่น้องครับ เขาก็พยายามตะแบงแต่ละคนก็ตะแบงไม่เหมือนกัน การตะแบงแบบนี้บางคนไปถึงขนาดพี่น้องครับบอกว่า ถ้าจะสิ้นสุดทั้งคณะก็เป็นคณะในวันที่นางยิ่งลักษณ์เซ็นคำสั่ง เซ็นคำสั่งโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนสี ถ้าเป็นคำสั่งณวันนั้นแปลว่าพี่น้องครับไอ้ปึ้งก็เป็นตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศอย่างเดียวที่จะหลุดแต่นายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีปัจจุบันนี้ไม่หลุดด้วยอ่า ถ้าตั้งแต่วันนั้นแปลว่าเฉลิมสิ้นสุดจากการเป็นรองนายกรัฐมนตรี ที่ รับผิดชอบสำนักงานตำรวจแห่งชาติเฉลิมก็ยังไม่หลุดจากการเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานปัจจุบันนี้ ก็แปลว่ามันก็บอกว่าไอ้คนมีตำแหน่งรัฐมนตรีตอนนั้นน่ะถึงจะหลุดแต่ถ้าตำแหน่งตอนนี้ไม่เกี่ยวกับตอนนั้นก็ตอนนี้ก็ยังไม่หลุดไปก็ยังอยู่ต่อ พี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่เขาแสดงออกให้พวกเราเห็น เมื่อวานซืนเหมือนกันพี่น้องครับวันเดียวกับที่สอรสมีแถลงการฉบับนี้ ที่ประเทศออสเตรเลีย ผู้ว่าราชการรัฐ รัฐนิวเซาท์เวลส์ ที่มีเมืองซิดนีย์เป็นเมืองหลวง พี่น้องครับเมืองซิดนีย์ไม่ใช่ประเทศซิดนีย์นะ ไอเมืองซิดนีย์ที่นางยิ่งลักษณ์ไปแล้วก็บอกว่ามาเยี่ยมประเทศซิดนีย์นี่แหละ พี่น้องผู้ว่ารัฐ ผู้ว่าเหมือนกับผู้ว่ากทมนี่แหละ ปรากฏว่าพอเลือกตั้งเสร็จปั๊บมีคนมาแสดงความยินดี เอาไวน์มาให้ขวดหนึ่ง แกก็รับไวน์ขวดนั้นไว้ ถ้ารับไว้แกฉลองใช่วันนั้นเลยมันก็จบไม่มีเรื่อง แต่บังเอิญพี่น้องครับ พอรับเสร็จก็วางไว้ ยังไม่ได้กินยังไม่ได้เปิด ก็ไปยื่นบัญชีทรัพย์สิน พอยื่นบัญชีทรัพย์สินเหมือนกับเราเนี่ยยื่นบัญชีทรัพย์สินกับปปชเนี่ย ปรากฏว่ายื่นทั้งหมดเลยบรรยายเสร็จมีที่ดินเท่าไหร่มีรถกี่คัน มีทรัพย์สินอะไรบ้างแก้วแหวนเงินทองว่าหมดแต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นมีคนไปร้อง ว่าแกไม่ยื่นบัญชีทรัพย์สินไอ้ไวน์ขวดเนี่ยครับพี่น้อง ขวดที่รับมาเนี่ย บังเอิญว่าไอ้ไวน์ขวดนั้นพี่น้องผมก็ไม่รู้ว่ากฎหมายของออสเตรเลียเป็นยังไง แต่เขาบอกว่าราคามันประมาณ สามพัน เหรียญ ออสเตรเลีย ก็ประมาณ เก้าหมื่น บาทไทย พอ เก้าหมื่น บาทไทยพอเขาไปร้องพี่น้องครับปปชยังไม่ได้ตัดสินยังไม่ได้วินิจฉัยอะไรทั้งที่เลยพอเป็นข่าวเท่านั้นแหละ ผู้ว่าคนนี้พี่น้องครับเขาลาออกจากการเป็นผู้ว่า เพราะเพียงเพราะว่าลืมยื่นบัญชีทรัพย์สินไวน์ขวดนี้ ถ้าเป็นของเราเหรอพี่น้องครับ มันก็แกล้งสะดุดให้จุกไวน์เปิดออก แล้วก็กินซะตอนนั้นเลยแล้วไหนไวน์ที่ว่ามันหมดไปแล้วมันถ้าเป็นของเรานะ ถึงแม้ว่าจะเรื่องมันจะยิ่งใหญ่กว่านั้นไม่รู้กี่ร้อยเท่ากี่พันเท่าพี่น้องครับเห็นไหมปัจจุบันมันยังไม่สำนึกแม้แต่นิดเดียวประชาชนออกมาเป็นล้านคนห้าล้านคนสิบล้านคนมันก็ไม่สนใจกูขออยู่อำนาจของกูเพียงอย่างเดียว เมื่อการกระทำของพวกขี้ข้าพี่น้องครับอย่างที่ผมบอกว่าบ้านเมืองมันถึงมีปัญหาสังคมมันมีปัญหาเพราะคนมันแยกชั่วและแยกดีกันไม่ออก พอเป็นอย่างนี้พี่น้องมันก็กลายเป็นการไปก้าวก่ายการทำหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญ และปปช.เมื่อวานนี้พี่น้องครับ ทั้งปปช.และศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำชี้แจงมีคำแถลง และที่น่าสนใจคำแถลงของศาลรัฐธรรมนูญ บรรทัดสุดท้ายบอกว่า ถ้าการดำเนินงานของสอรส มาก้าวก่ายหรือกระทบกับการทำงานของศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญอาจพิจารณาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปแปลว่าเขากำลังจะเอาพวกมึงเข้าคุกเป็นอีกคดีหนึ่งพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับพวกมันถึงไม่ยอมยังไงกูก็ขอเกาะเก้าอี้นี้แหละจนกว่าสุดท้ายไม่รู้จะทำยังไงมันจะตายคาเก้าอี้หรือหนียกเก้าอี้ไปด้วยก็สุดแท้แต่แต่ยังไงมันไม่มีทางออกเพราะมันรู้ว่าออกเมื่อไหร่พี่น้องครับคุกตามมาเต็มไปหมดไม่รู้กี่สิบคดี งั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับณเวลานี้ แค่นั้นยังไม่พอพี่น้องสิ่งที่สอรสทำ มันบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับรัฐบาลนะ พี่น้องดูว่าไม่เกี่ยวกับรัฐบาลตั้งแต่คนที่เป็นประธานสอรสไอ้ปึ้งเป็นอะไร เป็นรองนายกรัฐมนตรีใช่ไหม เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศใช่ไหม และไอ้ผอ.มันเป็นหัวหน้าจับกังกระทรวงแรงงานใช่ไหม แล้วไอ้เลขามันน่ะ ก็เป็นอธิบดี ดี เอส ไอ ที่ทำทุกอย่างตอบสนองกิจการทุกอย่างให้กับรัฐบาลใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งสิ้นพี่น้องมันยังโกหกชาวบ้านโกหกประชาชนอีกว่าที่มันทำทั้งหมดไม่ได้เกี่ยวข้องกับรัฐบาล ก็มึงเป็นรัฐบาลกันทั้งนั้น นั่งกันอยู่ตรงนั้นน่ะ ที่ผมบอกว่าแค่นั้นยังไม่พอเนี่ยพี่น้องครับเพราะมันมีข้อเสนออีกประการหนึ่ง แต่ไม่กล้าเสนอในนามของครม.กลับยืมมือ องค์กรที่ตัวเองตั้งขึ้นที่เรียกว่าสอรส บอกว่า ถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่ารัฐบาลหมดสิ้นความเป็นรัฐบาลเมื่อไหร่ มันจะทูลเกล้า ให้ในหลวงทรงพระราชวินิจฉัย พี่น้องครับ เหมือนกับมันบอกว่ามันจะถามในหลวงว่ามันยังเป็นรัฐบาลอยู่หรือเปล่า พี่น้อง มาตราสาม ในรัฐธรรมนูญบอกว่า อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย พระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจนั้น ทาง ศาล คณะรัฐมนตรี รัฐสภา เมื่อการใช้อำนาจนั้นทางศาล พี่น้องครับศาลใช้อำนาจของศาล ตาม พระปรมาภิไธย ในพระปรมาภิไธย แล้วมึงมีสิทธิ์อะไรจะไปถามในหลวงว่าที่ศาลตัดสินนั่นผิดหรือถูกมันยังอยู่หรือมันต้องไปพี่น้องครับ นี่คือเรื่องความไม่บังควรที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำอีกสำหรับพวก เหล่านี้ ผมถึงบอกว่ามีคนกล่าวไงครับว่า สังคมมีปัญหา บ้านเมืองวุ่นวาย ไม่ใช่เพราะคนชั่วมันเพิ่มขึ้นหรือคนดีน้อยลง แต่เพราะคนบางกลุ่มคนบางพวกโดยเฉพาะพวกที่มีอำนาจพี่น้องครับมันแยกไม่ออกว่าอะไรชั่วและก็อะไรดี นี่คือสิ่งที่เป็นปัญหาในบ้านนี้เมืองนี้ณเวลานี้ พี่น้อง เราเดินทางกันมาไกลพอสมควร เมื่อก่อนจะมาเนี่ยผมพูด นั่งเสวนานะครับ ที่ คปท.ผมบอกว่า มันเปรียบไปแล้วพี่น้องเราต่อสู้กันครั้งนี้เนี่ย สองร้อยกว่าวันแล้วใช่ไหมเกือบจะปีแล้ว มันไปเปรียบไปก็เหมือนกับเป็นน้องๆของการเดินทัพทางไกล ของเหมาเจ๋อตงแล้ว แต่อย่างไรในที่สุดพี่น้องครับการต่อสู้ของมหาประชาชนที่ประเทศจีนเขาก็ประสบชัยชนะ เชื่อว่าพี่น้องเราเองอีกไม่นาน ชัยชนะจะต้องเป็นของมวลมหาประชาชนอดทนกันอีกนิดครับขอบคุณครับพี่น้องครับ